สวัสดีวันพฤหัสวันที่สองเมษายนนะครับ วันนี้ก็จะมาคัดลูกนะครับวันนี้ นี่ครับ ต้นหนึ่งจะมีสักสองสามเครือ เราจะเอาไว้แค่เครือเดียว เครือละลูก เอาไว้ต้นเดียวครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวคัดลูกนี่ออก คัดลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกครับนี่ จะเบี้ยวๆ นี่ครับ ไล่ตามเครือมานี่ครับ นี่ครับเครือเขา อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ครับต้นหนึ่งเขามี สามเครือ เครือนี้เรา คัดทิ้งไปแล้วนี่เราจะเหลือไว้เครือนี้ครับ ไล่มาครับ ไล่เครือมาครับ อาจจะเห็นไม่ชัดครับ ว่ามันเยอะจัด นี่ครับ เราจะเก็บลูกนี้ไว้ครับ เก็บไว้ ลูกเดียว ต้นละลูกครับนี่ ทำการเด็ดยอดสักหน่อย ทิ้งยอดแล้วก็จะเริ่มหยุดแล้วครับนี่แต่ต้นไหนสมบูรณ์เขาจะไปเรื่อย นี่ครับ เราจะไว้ ต้นเดียว เครือเดียว แต่ส่วนมากมันก็จะมันก็จะคัดของมันเอง เพราะช่วงฝนตก ลูกจะฝ่อเยอะ ถ้าลูกไหนติดก็จะติดเลย ลูกผสมทีหลังเขาก็จะไม่ติดเลย จัดระเบียบให้หน่อยครับทับสายยาง นี่ครับ ทุ่งดอกฟักทองเหลืองครับ เช้าก็เก็บไปฝาก ชาวบ้านเขาแล้ว จะขายก็ขายยากครับเศรษฐกิจอย่างนี้ โรคระบาดอีก เลยไปฝากดีกว่าไปให้ดีกว่า แล้วก็ได้บุญได้ทาน ติดไปในภายภพภาคหน้าที่จริงบางส่วนเขาขายได้วันละสองสามร้อยนะครับทีนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่เศรษฐกิจด้วย คัดๆไปครับ นี่อากาศจะดีหน่อย จะลมเย็นหน่อย นะครับ ก็จะให้น้ำให้ปุ๋ยไปพร้อมกันวันนี้ นับถอยหลังประมาณเดือนหนึ่ง แปลงนี้ลูกจะไม่ใหญ่เท่าไรครับนี่แปลง แปลงนู้นลูกจะใหญ่แล้วดำเป็นผิวขรุขระเป็นผิวคางคกแล้ว น้ำหนักน่าจะสองสามโลได้แล้วครับ อันนี้จะเป็นทีหลัง ผสมดอกทีหลังปลูกพร้อมกันแต่ผสมดอกทีหลัง ลูกจะเล็กๆไม่ใหญ่ใหญ่เท่าไร น่าจะตามกันหลังกันอยู่ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆนะครับ เกือบสิบวัน ฝั่งนู้นก็สมบูรณ์มากกว่า แต่ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน มันก็จะมีหลุดมาหน่อย แต่ลูกใหญ่หน่อย แต่ฝั่งนู้นจะลูกใหญ่กว่านี้อีก ก็ครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตามฝาก ไลค์ฝากแชร์เลยครับผม จะอัปเดตทุกวันครับครับขอบคุณครับ